คลิปนี้นะคะก็นำไอเดียการลงในเย็บแบบด้วยดอกรักนะคะ โดยเราจะแกะดอกรักออก สาม กลีบเหลือไว้ สอง กลีบแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ กาวร้อนหรือกาวแท่งนะคะ ยิงเข้าไปที่แบบแบบนี้เลยนะคะ จากนั้น ใช้ดอกรักค่ะ โดยเราจะไล่สีนะคะ โดยจะใช้ดอกที่เล็กก่อนนะคะ ชั้นที่หนึ่งก็จะใช้ หนึ่ง ดอก และชั้นที่สอง สอง ดอก แล้วก็เพิ่มชั้น และก็เพิ่มจำนวนดอกขึ้นทีละ หนึ่ง ดอกนะคะ ทำไปจนเต็มแบบของเราค่ะ เป็นการ นำดอกไม้นะคะมาลงในแบบแทนการเย็บกลีบกระพุ้งหรือว่ากลีบใบตองชนิดต่างๆนะคะ ซึ่งใกล้เทศกาลลอยกระทงนี้ ท่านใดที่ไม่ถนัดการพับกลีบใบตองหรือกลีบกระพุ้ง สามารถนำไอเดียนี้ไปใช้ได้นะคะ ทั้งง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ยังสวยงามอีกด้วยนะคะ นี่เราก็จะแปะไปแบบนี้นะคะ แปะไปเรื่อยๆจนเต็มแบบของเราค่ะ โดยกาวร้อนนะคะก็ไม่ได้ทำให้ดอกไม้ของเรา เหี่ยวหรือว่าเฉา ใครสนใจวิธีนี้ก็สามารถนำไปทำตามกันได้เลยนะคะอ่าแล้วก็แปะไปจนเต็มแบบของเราเลยค่ะ จะใช้เป็นดอกรักสีม่วงหรือว่าดอกรักสีขาวก็ได้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นการเอาดอกรักมาสลับสีแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ โดย แนะนำไล่เป็นสี ขอบเป็นสีม่วงแล้วก็ข้างในเป็นสีขาวหรือขอบเป็นสีขาวแล้วก็ใช้ข้างในเป็นสีม่วงหรือจะใช้ขอบเป็นดอกรักแล้วก็ใช้เป็นกลีบใบตองหรือดอกไม้ชนิดอื่นก็ได้เช่นกันเลยค่ะ